ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะฮานอยพิเศษแล้วก็ปกติ VIP ของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ เริ่มกันที่ฮานอยพิเศษประจำวันนี้นะคะ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้มีตำลาวด้วยนะคะ แต่ว่าเอาฮานอยก่อนค่ะวันนี้ อาจารย์สมพงษ์ให้เด่นที่เจ็ดและห้านะคะสำหรับฮานอยพิเศษค่ะ ตัวเจาะวันนี้นะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ แล้วก็ชุดสามตัวค่ะ สี่เจ็ดสอง สี่ห้าสอง แนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์ค่ะ อันนี้คือแนวทางของรอบพิเศษนะคะ อาจารย์สมพงษ์จะแยกให้เป็นรอบพิเศษ แล้วก็ปกติและ VIP จะใช้ใบแนวทางฉบับเดียวกันนะคะ อันนี้คือรอบพิเศษค่ะ แคปก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรอบปกติและ VIP นะคะ วันนี้วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับรอบปกติและก็ VIP นะคะ วันนี้ ก็ยังเด่นเจ็ดอยู่ค่ะ จะเป็นเจ็ดและสี่นะคะ ตัวเจาะนะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า สี่สอง สี่สาม สี่ห้า ค่ะ แล้วก็ชุดสามตัวนะคะ สองเจ็ดแปด สองสี่แปด แนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์ค่ะ อันนี้ เป็นรอบปกติแล้วก็ VIP นะคะ เน้นที่รอบปกติก่อนนะคะ ถ้าหลุดรอบปกติค่อยตามต่อที่รอบ VIP นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ รับทรัพย์ฮานอยวันนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ